วันนี้เป็นวันครบรอบกี่ปี สามสิบเท่าไหร่ สามสามสามสี่สามสาม เอาสักปีนึงแม่ สามเท่าไหร่ สามสามย่างสามสี่ครบรอบวันครบรอบป๋ากับแม่หนู อ่า ครบรอบวันอะไรอ่ะเป็นแฟนเข้าหอเลย วันอะไร วันแต่งงานอ่า วันเข้าหอและหลายคนอาจจะเห็นในเฟซคุณแม่หนูแล้วที่ว่าโพสต์รูปคู่วันวันแต่งงานนะฮะ หนูให้ใครใครใครดูรูปป๋าหนูก็บอกว่าถามว่าเฮ้ย ป๋าเนี่ยเสพหรือค้า หน้าป๋าเดทที่กว่ากางเกงยีนอีก โอ้โห จริงๆสมัยก่อนสมัยก่อนนะไม่ใช่ว่า รอใช่ไหมรอรอแม่เขาชอบแม่เขาชอบ หลงนี่เล่าอะไรฟังเล็กๆน้อยๆแม่เนี่ยเขาชอบกินขนมจีบหรือขนมเปี๊ยะนะ ขนมจีนขนมจีนทีนี้เมื่อก่อนป๋าทำงานเรือก็จะต้องไปเจอผู้หญิงหลายท่าหลายน้ำ ทีนี้ก็จะมีผู้หญิงเนี่ยคือเมื่อก่อนเขาหล่อเขาขาวขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะอ่ะขนมเปี๊ยะทีนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีผู้หญิงเนี่ยให้ขนมเปี๊ยะมาให้ขนมเปี๊ยะมาแต่ป๋าเขาไม่ได้นอกลู่นอกทางหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า เขาก็เอามาให้แม่ตลอดอ่าแม่บอกว่าเนี่ยพี่ ข้างหลังก็ไปเจอบ่อยๆไงเพราะว่าหนูชอบกินหนมหนมขนมขนมเปี๊ยะ แม่ก็เลยปอกลอกผู้หญิงคนนั้นมาถึงปัจจุบันนี้ อ่า ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งนั้น หนูว่าเวลาหนูพูดอะไรเรื่องจริงทั้งนั้น ใช่ชอบเอาครอบครัวมาเผา อ่า พอเราตายไปไม่รู้ไงแต่ว่าหนูลงข้างล่างอยู่แล้วแหละ ไม่รู้เจอใครเจอใครก็ทักกันบ้างนะ ฮะ ไปจอดรถชั้นข้างล่าง ชั้นใต้ดิน เจอใครก็ทักบ้างแล้วกันมันมืด อ่าไฟมันขาดใต้ดินนะ ฮะ ไปก่อนเป็นรุ่นพี่ แม่ไปก่อนใช่ไหม โอเค ยังไงก็มาบอกหวยบอกอะไรกันมั่ง ฮะแม่อยู่ใต้ต้นจามจุรีทุกคนเริ่มหาต้นไม้ประจำตัวแล้วนะฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี เลยฮะเริ่มหาต้นไม้ประจำตัวแล้วนะฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถึงจุดนั้นเรามีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเออ อ่าหลายคนบอกอุ้ยวัยรุ่นอะไรละแม่หน้าเหี่ยว แดดมันแรง แม่เรากลับบ้านทาครีมมาก่อนแม่โอ้โหปึ๋ง บอกเลย อะไรนะ ตามหนูไม่หลับไม่นอนทำไมไม่นอนล่ะ ไม่มีเวลานอน ต้องเดินทางไกลอะนะ โอ้โหแต่ละคนก็สู้กันเหลือเกินใช่ คือบางคนมานั่งดูหนูเนี่ยหนูเห็นเลยหนูร้องเพลงเร็วมากเลยนะ นั่งหาวนั่งสับประงกนั่ง หนูก็เห็นใจขอบคุณครับ ฮะ กาแฟ พอเหรอ ตังค์หนูพอเหรอ ขอบคุณครับ ฮะคือแก้วละสี่สิบบาทแต่ไม่เกี่ยงหรอกแต่นี่กี่ร้อยชีวิตล่ะ หมดค่าตัวเลยมั้งเนี่ย ขอเป็นคนละเม็ดได้ไหมกาแฟไปเคี้ยวเล่นๆ คนละใบ มาสายยังทันอยู่แม่เหลือไม่กี่เพลงเอง ขอบคุณครับคิดถึงคิดถึงนี่เมื่อคืนก็ฝันหาอยู่ ฝันฝันอีกแล้ว ฝันอีกแล้วช่วงนี้ฝันบ่อย อะไรนะ อ๋อฝันว่าผู้หญิงมีเสื้อลายลายสีเหลืองให้ตังค์แบงค์พัน แล้วไม่ใช่ใบเดียวนะในฝันเหมือนจะห้าใบ ได้แล้วไม่รู้จะฝันเป็นจริงเปล่า อ่ะ อ๋อคนนี้เขาพกมาใบเดียวเอาไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ อ่า อุตส่าห์มาหานะ มา จัดไปอีกหนึ่งเพลงครับ